สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง 12 ปี 10 เมษายน 2553 อยู่ในวาระ ลำลึก ความสูญเสีย ครบรอบ 12 ปี เหตุการณ์สลายการชุมนุมทางการเมืองเมื่อ 10 เมษายน 2553 ที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศ ต่อเนื่องถนนราชดำเนิน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และแยกคอกวัว โดยสืบเนื่องจากการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช.หรือกลุ่มคนเสื้อแดง เริ่มตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคม 2553 เพื่อเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตย แต่รัฐบาลกลับใช้มาตรการทางทหารกดดันอย่างหนัก ยิงแก๊สน้ำตาจากเฮลิคอปเตอร์ สลายม็อบกลางคืน และใช้กระสุนจริง แทนที่จะใช้เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนตามมาตรฐานสากล ในคืนนั้นมีผู้เสียชีวิตกว่า 20 ราย เป็นเจ้าหน้าที่ 5 ราย ผู้สื่อข่าวชาวญี่ปุ่น 1 ราย ที่เหลือเป็นประชาชนและผู้ชุมนุม จาก 10 เมษายน 2553 เป็นต้นมา สถานการณ์บานปลายนำไปสู่การปราบปรามอีกครั้ง ที่แยกราชประสงค์ ในเดือนพฤษภาคม รวมมีผู้เสียชีวิตเกือบ 100 ราย บาดเจ็บกว่า 2,000 ราย นับเป็นการปราบปรามผู้ชุมนุมทางการเมืองของรัฐบาลที่มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากที่สุดในประวัติศาสตร์สังคมการเมืองไทย อีกทั้งยังเกิดในรัฐบาลพลเรือน หลังเหตุการณ์นี้ ทั้งแกนนำและผู้ชุมนุมจำนวนมากถูกจับดำเนินคดี ถูกกล่าวหาเผาบ้านเผาเมือง เป็นชายชุดดำ ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำสุดท้ายศาลยกฟ้อง ขณะที่ฝ่ายรัฐบาลผู้สั่งการอาศัยเทคนิคทางกฎหมาย จนถึงขณะนี้ ยังไม่ได้พิสูจน์ข้อกล่าวหาในชั้นศาลแต่อย่างใด ทางกลับกัน ผู้เสียชีวิตเกือบทั้งหมด ไม่มีอาวุธปืน ไม่มีคราบเขม่าวดินปืน ที่สำคัญคือศาลไต่สวนสาเหตุการตายแล้ว ระบุชัดเจนถูกกระสุนปืนจากฝั่งเจ้าหน้าที่ อีกทั้งยังเหลือผู้เสียชีวิตอีกจำนวนมากที่รอเข้าสู่การไต่สวนการตายในชั้นศาล แต่ต้องสะดุดหลังรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 มีความพยายามไล่ปิดสำนวนชันสูตรพลิกศพที่เหลือ ผ่านมา 12 ปีแล้ว ยังไม่มีความคืบหน้าคดีแต่อย่างใด ญาติผู้เสียชีวิตผู้ได้รับผลกระทบ ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมและเหลืออีก8 ปี คดีจะหมดอายุความตราบใดความยุติธรรมยังมาไม่ถึงผู้เกี่ยวข้องกับการสลายม็อบยังไม่ถูกพิสูจน์ความผิดในชั้นศาลก็ยังเป็นอุปสรรคในการลดความขัดแย้งและสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ความคืบหน้าล่าสุดอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดสสภูมิใจไทยปรงถูกบี้สอบถือครองที่ดินสปก.พทบ. 5 นายเกียรติเหลืองขจรวิทย์สสลพบุรีพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เดินหน้าสอบการถือครองที่ดินซึ่งอาจมีลักษณะคล้ายคดีของนางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐว่าตอนที่ยังไม่ได้เป็นสสตนมีอาชีพทำเกษตรกรรมและได้ซื้อที่ดินทำไร่อ้อย โดยพื้นที่จังหวัดลพบุรีส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สปก.กับพทบ.5 ทำให้ตนดำรงชีพอยู่ได้ด้วยการทำเกษตรกร โดยใช้พทบ.5 ทำมาหากินและมีรายได้ เมื่อตนมาเป็นสสทางปปช.ได้ให้แจ้งบัญชีทรัพย์สินซึ่งต้องแจ้งตามความเป็นจริงและมีคนร้องเรียนว่าตนทำผิด และตนได้สอบถามสำนักงานสปก.ว่าผิดตรงไหนเขาแจ้งว่ารายได้ตอนที่ตนเป็นเกษตรกรทำได้แต่ตอนนี้ทำไมไม่ถ่ายโอนให้กับญาติพี่น้องจะได้ไม่ต้องถือครองเองซึ่งตนชี้แจงไปว่าตนไม่ทราบและ มีความบริสุทธิ์ใจในการทำงานหากจะถ่ายโอนไปก็คงไม่ทัน จึงได้คืนที่เหล่านี้ ในส่วนที่เหลือให้กับสปก.ไปทั้งหมดเกือบ100ไร่ เมื่อถามว่าหมายความว่าขณะนี้ก็ไม่ได้ถือครองที่ดินแล้วใช่หรือไม่ นายเกียรติกล่าวว่า ไม่ได้ถือครองแล้ว แต่ของคนอื่นจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ของตนได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจยืนยันว่าขณะนี้ไม่ได้มีที่ดินไว้ครอบครองแล้ว เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ที่นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นหนังสือถึงปปช.ขอให้เร่งรัดการไต่สวนสอบสวนและวินิจฉัยสสที่ยึดถือครอบครองที่ดินของรัฐในรูปแบบของสปก.และพทบ. 5 นายเกียรติกล่าวว่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเราไม่ได้คิดอะไรมากมายเพราะเรานั้นเกิดมาก็ต้องทำดีให้ประชาชนของเราแค่นี้ ซึ่งไม่ได้กังวล แล้วแต่กลไกของกฎหมายจะพาไปอย่างไร เพราะถ้าเรากังวลมากไป เราก็ทำอะไรไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุด ประวิตรขึ้นป้ายใหญ่เบิ้ม อวยพรสงกรานต์ขอนแก่น ชาวเน็ตถาม สัญญาณเลือกตั้งหรือไม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณ ริมถนนมะลิวัลย์ บ้านศรีฐาน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยขอนแก่น และเป็นบริเวณสี่แยกไฟแดง พบป้ายคัทเอาท์ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นภาพของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ติดอยู่อย่างโดดเด่น พร้อมระบุข้อความว่า สวัสดีปีใหม่ไทย 2565 ขอให้คนไทยมีสุขภาพดี มีความสุข อยู่ดีกินดีตลอดไป ซึ่งดึงดูดความสนใจของประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนน ที่หยุดรถรอสัญญาณไฟจราจรได้เป็นอย่างดี อีกทั้งถือได้ว่าป้ายดังกล่าวเป็นป้ายคัทเอาท์แรก และมีขนาดใหญ่ที่สุดในการขึ้นป้ายอวยพรของนักการเมือง ล่าสุดโซเชียลมีเดียตั้งข้อสังเกตว่าการขึ้นป้ายดังกล่าว เป็นการส่งสัญญาณว่าพรรคพลังประชารัฐ ภายใต้การนำของพลเอกประวิตรเตรียมสู้ศึกในสนามการเมืองและการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงหรือไม่ ความคืบหน้าล่าสุด ยุทธพงศ์ลั่น พร้อมล้มบิ๊กตู่ เปิดสภาเจอแน่ อภิปรายไม่ไว้วางใจ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 10 เมษายนที่พรรคเพื่อไทย นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแถลงว่า จากการรายงานตัวเลขยอดผู้เสียชีวิตโควิดวันนี้ ซึ่งสูงถึง 108 ราย เป็นตัวเลขนิวไฮ ดังนั้นมองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บริหารประเทศต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะบ้านเมืองพังพินาศทุกมิติ ทั้งเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ประชาชนเดือดร้อน ยอดคนเสียชีวิตโควิดมากกว่าสงครามรัสเซียยูเครนแล้ว และขอประกาศว่าพรรคเพื่อไทยมีความพร้อมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 เมื่อเปิดประชุมสภารัฐบาลเจอแน่ เราจะฉายหนังให้คุณดู เตรียมตอบได้เลย เราน่ะต้องรีบไล่พลเอกประยุทธ์ออกโดยเร็ว โดยประเด็นที่จะไล่พลเอกประยุทธ์คือ เรื่องของเรือดำน้ำ ไม่มีเครื่องยนต์ การสร้างท่าจอดเรือดำน้ำ รถไฟฟ้าสายสีเขียว และการแก้ไขโควิดที่ล้มเหลว ประเด็นเหล่านี้น่ะพรรคเพื่อไทยพร้อมล้มพลเอกประยุทธ์อยู่แล้ว เตรียมเจอในสภาได้เลย ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง คำถามตรง ประยุทธ์ ประวิตร คำถามถึงลับลวงพรางใหม่ สถานการณ์ในเดือนมีนาคม 2562 สำหรับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา กับสถานการณ์ในเดือนมีนาคม 2566 สำหรับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา มีความแตกต่างกันอย่างแน่นอน แม้จะยังมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ แม้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณจะดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ตาม คำถามมิได้อยู่ที่ว่าเมื่อเดือนมีนาคม 2562 พรรคพลังประชารัฐมีนายอุตตมะ สาวนายนเป็นหัวหน้า ขณะที่ณวันนี้นายอุตตมะ สาวนายนมิได้อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ขณะเดียวกันนับแต่สถานการณ์ในเดือนกันยายน 2564 เป็นต้นมาความไว้เนื้อเชื่อใจของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาต่อพรรคพลังประชารัฐก็เริ่มสั่นคลอน ด้านหนึ่งจึงมีความพยายามจะส่งคนของตนรุกเข้าไปแย่งยึดการนำภายในพรรคพลังประชารัฐ ด้านหนึ่งจึงมีความพยายามตระเตรียมพรรคสำรองเอาไว้ หากว่าล้มเหลวจากพรรคพลังประชารัฐ ณ ปัจจุบันท่าทีสองท่าทีนี้กลับยิ่งสะท้อนรอยร้าวที่ร้าวลึกระหว่างพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชากับพรรคพลังประชารัฐ กระบวนท่าที่2กระบวนท่าในการส่งคนรุกเข้าไปแย่งยึดการนำภายในพรรคพลังประชารัฐ กับการส่งคนเข้าไปตระเตรียมและจัดวางพรรคการเมืองสำรองเช่นนี้ หากมองของด้านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณย่อมบังเกิดคำถาม ย่อมบังเกิดความหงุดหงิด ตามมาน่าสังเกตว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณกลับสุขุมเยือกเย็นเป็นอย่างสูง เห็นได้จากการมีความตระเตรียมพรรคสำรองเอาไว้ส่วนหนึ่งและกระชับการนำของพรรคพลังประชารัฐอย่างเป็นเสร็จขึ้น น่าสนใจว่าไม่ว่าจะเป็นการกระชับอำนาจภายในพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่าการส่งคนของตนเข้าไปจัดตั้งและยึดครองพรรคใหม่ ก็ยังยืนยันการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา คำถามตามมาอย่างมากมายในเรื่องของเอกภาพในกลุ่ม3ป.ไม่ว่าจะเป็นคำถามต่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ไม่ว่าจะเป็นคำถามต่อพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เป็นคำถามท่ามกลางความพยายามในการจัดแถวขบวนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำในนามของพรรคพลังประชารัฐ พรรคเศรษฐกิจไทย หรือแม้กระทั่งพรรครวมไทยสร้างชาติที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง เป็นตัวเป็นตนเด่นชัด หรือว่านี่คือการลับลวงพราง หรือว่านี่คือการแยกกันเดินรวมกันตี